ความคืบหน้ากรณีที่นายสรัญวุฒิ สรัญเกต หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สสอุตรดิตถ์เขตสอง พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด และตัวแทนชาวบ้านจากตำบลนางพญา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าพบนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและอยู่อาศัย ที่ชาวบ้านอยู่ก่อนมีการประกาศเป็นป่าสงวนแห่งชาติโดยขอโครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลคทช.ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ รวมถึงพื้นที่ตกสำรวจด้วย ทั้งนี้ชาวบ้านได้ร้องขอทำถนนในรูปแบบแนวกันไฟให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านห้วยต้า ตำบลนางพญา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไม่มีเส้นทางการคมนาคมทางบก มีแต่เส้นทางคมนาคมทางน้ำ และต้องอาศัยการเดินทางทางเรือเพียงอย่างเดียวด้วยเรือโดยสารและเรือส่วนตัว โดยผ่านพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ และชาวบ้านต้องเสี่ยงชีวิตกับการเดินทางด้วยเรือ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สองชั่วโมง ส่งผลทำให้ที่ผ่านมาเกิดเหตุเรือล่มมาแล้วถึงสองครั้ง มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก และหากมีถนนแนวกันไฟ ก็จะทำให้ชาวบ้านบ้านห้วยต้า มีเส้นทางบกใช้สัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้าน แต่ต้องผ่านพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติสองแห่งและอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ซึ่งจากผลกระทบของการสร้างเขื่อนสิริกิติ์เมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่ผ่านมา ทำให้หมู่บ้านห้วยต้าถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทันที ขาดการพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญ ซึ่งนายสรัญวุฒิ สรัญเกตหัวหน้าพรรคเพื่อชาติ สสอุตรดิตถ์เขตสอง นางสาวรสรินทร์สรัญเกต กรรมการบริหารพรรคเพื่อชาติ ทีมงานสส พร้อมด้วยนายกและรองนายกอบต.นางพญาโดยมีตัวแทนเจ้าหน้าที่จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมลงพื้นที่หมู่ที่ห้าบ้านห้วยพญา ตำบลนางพญา อำเภอท่าปลา เพื่อทำการสำรวจพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นที่ดินป่าสงวนแห่งชาติที่ไม่มีผู้ครอบครอง นำมาจัดระบบการใช้ประโยชน์ให้แก่ผู้ยากไร้ ไม่มีที่ดินทำกิน หรือมีแต่ไม่พอเลี้ยงชีพและการสำรวจพื้นที่แนวกันไฟจากบ้านห้วยต้ามายังพื้นที่บ้านห้วยพญา ระยะทาง เก้า กิโลเมตรตามที่ชาวบ้านร้องขอ ซึ่งแนวกันไฟนี้มีความกว้างประมาณ สอง เมตร ยาวประมาณ เก้า กิโลเมตร และจะต้องผ่านพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านห้วยต้า ระยะทางประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า เมตร ผ่านพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ระยะทางประมาณ หกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เมตร และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติบ้านห้วยพญาระยะทางประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร โดยอาศัยความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ ช่วยกันดูแลรักษาป่าให้คงอยู่ตลอดไป
ตามในแผนที่ นี่คือแผนที่สังเขปให้พอเห็นที่คทช แต่จริงๆนี่นะครับมันจะเห็นรอยร่องรอยในการทำกินของประชาชน จะมีหมู่บ้านเห็นไหมครับอยู่กันอย่างหนาแน่น แล้วตรงนี้เขาอยู่มาก่อนที่จะมีประกาศเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติ ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านจึงจะมีสิทธิ์ได้รับโฉนด แต่เนื่องจากว่าวันนี้การพิสูจน์สิทธิ์ระหว่างรัฐบุกรุกที่ประชาชนหรือประชาชนบุกรุกที่รัฐนั้นยังไม่ชัดเจน และต้องใช้เวลาในการพิสูจน์สิทธิ์แต่สิ่งที่ประชาชนประสบก็คือว่าถูกจับถูกดำเนินคดีทั้งติดคุกติดตารางทั้งโดนค่าปรับอย่างมากมายก่ายกอง แล้วก็พืชพันธุ์ที่ปลูกอยู่ในที่แห่งนั้นถูกโค่นตัดทิ้งหมด แต่โชคดีตั้งแต่มีรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ท่านใหม่ท่านปลัดกระทรวงด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่บางท่านที่ที่มีความเข้าใจวิถีชีวิตของคนยากคนจนที่อยู่กันมาก่อนนั้นก็ผ่อนผันให้นี่ก็คือสิ่งที่ประชาชนได้รับประโยชน์วันนี้ผมจึงขออนุญาตบอกว่าให้ประชาชนมารับสิทธิ์ความเป็นคทช.ไปก่อนเพื่อให้สามารถทำกินได้ไม่ต้องถูกจับนะครับไม่ต้องถูกดำเนินคดีแต่อย่างไรก็ตามสิทธิ์ที่เขาจะต้องได้เนื่องจากเขาอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นร้อยปีอยู่ก่อนเขตป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติเขาจะต้องได้รับเอกสารสิทธิ์ทุกคนที่นางพญาแห่งนี้และนี่คือวิถีชีวิตเดียวที่คนนางพญาเหลืออยู่